กี่ครั้งนะครับ
เบอร์สามค่ะ
อ่า
อืมครบสามสิบ
ครบแล้วนะ ทีนี้เอ่อ เดี๋ยวลองงอข้อศอกขึ้นนิดแกะออกแกะออกอย่าอย่าลุกขึ้นก่อนอย่าลุกขึ้น แล้วแล้วนอนหงายเหมือนเดิมนอนหงาย เดี๋ยวผมจะถ่ายท่าท่าฝึกให้
อืมอืมอืม
ทีนี้ก็ผูกผูกข้อเท้า
อืมข้างนี้ยังตึงอยู่
ยังตึงอยู่นะ
อืม
ผูกข้อเท้าดูนะวิธีผูก ผูกข้อเท้า มุกมุก เออทีนี้ เอาอันนี้ใส่ใต้เข่ายกยกอีกที
อืม
จะเตะเตะอีก ให้ตรงกับพับในข้อเข่า
อ่าอ่า
เตะเตะอีกสิบครั้งนะ
เตะหรือยกหมดกระดกใช่ไหม
อ่ามันกระดกกระดกสิบครั้ง เดี๋ยวผมจะลง YouTube ไม่ <laughs> อย่าได้ไม่ลืม อ่า น้ำหนักก็โลครึ่งครับ อันอันนี้ตอนนี้มีมีมีอยู่สิบสิบอันเพิ่งมาเมื่อวาน ทำทำเองอะทำด้วยแร่วุนแพรม
อืม
ถ้าถ้าของกรุงเทพ อันละพันเลยเดี๋ยวนี้ นะ แต่ของผมก็ถ้าคนไข้เอาก็ คิดให้ห้าร้อยห้าร้อยบาท เพราะว่าเขาเอาแร่บ้านเราไปไปทำไง แต่ว่าเรา เราทำที่นี่ลดต้นทุน
สิบเลยค่ะ
ลดต้นทุนเยอะนะ แต่ชุดหนึ่งไอ้นี้ก็ ถ้าขายคนนอกก็พันหนึ่งถ้าขายคนคนไข้เราก็เก้าร้อยบาท แต่สร้างชุดนี้ชุดหนึ่งจะเดินได้จนเก้าสิบเลย มีมีลุงสัมพันธ์ที่วังใต้นะแก
อืม
แกไว้ชุด
ใช้อยู่
แกแกชอบเอาไปแจกเพื่อน
อืม
เดี๋ยว ทีนี้ตั้งเข่าสองข้าง ชันเข่าสองข้าง ชันเข่า ห่างห่างกันหนึ่งคืบ
อืม
ยกยกสะโพกกับหลังลอยขึ้น หนึ่งกำปั้นลอดได้นะ
อืม
ประมาณห้าครั้งก่อน ทำสิบห้าครั้งนะ สอง สาม สี่ ห้ามันมันช่วยลดน้ำหนักเราด้วยออกกำลังพักครับ พักพักสักครู่พักสักครู่พักสักนาทีแล้วก็เริ่มใหม่
ห้าครั้งเลยครับ
หนึ่ง สองครับผม สาม สี่ ห้าอีกทีครับอีกทีครับ ขึ้นอีกทีหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวหมอจะดัดเส้นให้ด้วย สอง สาม สี่ ห้า พักครับ